สวัสดีคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากมีเรื่องคุยนะคะคุณผู้ชมคะรังสิตมันร้ายจริงๆค่ะเกิดมหาศึกกะเทยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะรอบนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณหอพักใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตค่ะคือเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีกลุ่มรุ่นพี่ LGBTQ กลุ่มหนึ่งค่ะเกิดเขม่นกับรุ่นน้องแล้วก็ใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเนี่ยราดเข้าที่ตัวของรุ่นน้องนะคะจนรุ่นน้องคนนั้นเนี่ยเป็นแผลพุพองไปทั่วตัวเลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยสังคมให้ความสนใจมากนะคะ มีการแชร์คลิปว่อนโซเชียลเลย ร้อนถึงคุณกันจอมพลังค่ะ ต้องเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับรุ่นน้องคนที่โดนทำร้ายค่ะ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยเหล่ากลุ่ม LGBTQ นะคะ ที่เขามีการนัดรวมตัวกันเพื่อที่จะกดดันรุ่นพี่คนที่ราดน้ำซุปค่ะ ก่อนที่ทางตำรวจเนี่ยจะติดตามจับกุมพีมนะคะ รุ่นพี่มือราดน้ำซุปคนนั้นได้ แล้วหลังจากนั้นมันก็มีการขุดวีรกรรมต่างๆเนี่ยขึ้นมานะคะ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรุมตบคนอื่นที่ลานจอดรถค่ะ แล้วที่น่าตกใจที่สุดก็คือมันมีการวางแผนทำร้ายถึงขั้นจะเอาชีวิตอะค่ะ เป็นการข่มขู่แบบว่าเหมือนเสี่ยงดวงจะมีการวางยาไซยาไนด์แล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ2แก้ว อีก3แก้วเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่า เหมือนกับว่ามันเป็นทางรอด3ทาง แล้วก็ทางตาย2ทางให้เลือกอะค่ะ คือคนที่ได้ฟังได้เห็นเรื่องนี้เนี่ยก็ช็อกอะค่ะคุณผู้ชมไม่คิดเลยว่าคนเราเนี่ยจะจิตใจโหดเหี้ยมได้ถึงเพียงนี้นะคะ วันนี้ค่ะคุณรายการอยากมีเรื่องคุยของเราได้รับเกียรติจากคุณกันจอมพลังจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณกันจอมพลังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กันค่ะอยากให้ช่วยเล่าวีรกรรมของพีมแล้วก็กลุ่มรุ่นพี่ที่เขาเคยขู่ทำร้ายรุ่นน้องต่างๆหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
จ้า ครับ โอ้โห ไอ้กลุ่มนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผม
อืม
ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะ ผมเนี่ยไปเจอน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยที่เขามาขอความช่วยเหลือผมนะ ที่หน้าสภ.คลองหลวงตอนนั้นทำโอริโออยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนกัน น้องเนี่ยเขาบอกว่าพี่ถ้าวันนี้พี่ไม่ช่วยหนูเนี่ย คือหนูแย่แน่ คือไอ้พวกนี้มันยังตามล่าหนู ผมก็เลยขอดูคลิป คลิปที่ผมเห็นเนี่ยก็คือมีสาดน้ำซุปบ้าง มี เอาอะไรบุกเข้าไปห้องนะครับบุกไปห้องน้องเขาแบบอุกอาจอะผมก็เลยถามเวลากี่โมงเที่ยงคืนพอผมฟังว่าเฮ้ยมันกล้าบุกไปถึงห้องเขาเลยเว้ยแล้วก็มันไม่กลัวอะไรผมก็เลย
ค่ะ
พาตำรวจนะครับไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะไปหาตัวฝั่งคู่กรณีเนี่ยนะแล้วก็เอาตัว มาที่สภ.ตอนแรกก็คิดว่า มันจะจบแบบปกติเหมือนที่ทำเคสทั่วไปแต่มันมีหนึ่งในนั้นเนี่ยตะโกนออกมาว่าอย่าวุ่นวาย ก็เลยทำให้ผมเครื่องติดเลยผมก็เลยประกาศเลยครับว่า ใครที่เป็นผู้เสียหายนะถูกไอ้กลุ่มนี้เคยกระทำมาออกมาเลยครับผมยินดีให้ความช่วยเหลือโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยออกกันมาเพียบนะครับมีน้องคนนึงเนี่ยก็คืออย่างที่เราเห็นฟังในคลิปเนี่ยคือมีการวางแผนเหมือนชอบเขาเรียกว่าอะไรจะให้เสี่ยงดวงดื่มไซยาไนด์กับดื่มน้ำเปล่า
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
น้องเขาถูกลากเขาเรียกว่าถูกหลอกออกไป นะในที่ที่หนึ่งแล้วก็มาถึงเนี่ยก็เห็นพีมกับโอชิเนี่ยก็คือลุมซ้อมน้องเลย แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้ทางเลือกคนมากนะเคสอื่นๆเนี่ยก็บอกว่า
ค่ะ
ให้ขอให้ขับรถชนทีได้ไหมแล้ววันนี้จะปล่อยกลับบ้านไปหรือเอาเงินมาให้ฉันเท่านี้แล้วเดี๋ยวฉันถึงจะปล่อยไปเลือกเอาว่าจะโดนหรือจะให้ตามข้อตกลงต่างๆนะก็มีน้องที่ถูก
คือนี่ขู่เอาชีวิตพี่แบบ
โอ้
หนัก
แล้วถ้าไปแจ้งความเนี่ยถ้ารู้เมื่อไหร่เนี่ยโดนนะครับ
เลยนะ โอ้ค่ะ
นะจะทำให้หายไปอะไรอย่างเงี้ยคือ โอ้มันเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็มีน้องเมื่อคืน นะน้องอเล็กมาใหม่น้องก็ถูกซ้อมนะกลางลานเลยคนก็เห็นอยู่เยอะแยะมากมาย นะครับ มีอีกคนนึงน้องเจถูกเอาพัดลม
ค่ะ
ฟาดหัวนะถูกซัด
อื้อฮือ
นะครับนะแล้วก็มีอีกคนนึงชื่อต้ามีในดนเพื่อนคนอื่นในกลุ่มนี้เอารองเท้าแตะฟาดหน้าโอ้คือแบบ
โอ้โฮ
มันเยอะไปหมดแล้วนี่ยังไม่หมดนะ มีอีก
เหยื่อ กี่คนน่ะพี่ประมาณ หลักเท่าไร
ตอนนี้แจ้งความเข้าไปแล้วประมาณ6เจ้านะ
โอ้โฮ
6 คนละ6คนแล้วตอนเนี้ย ยังไม่จบเลย ยังไม่จบเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้
อืม
นะมาหาพี่ใหม่มีมาเดินทางมาจากกาฬสินธุ์แล้วก็มีเดินทางมาจากระยองก็คือโดนกลุ่มนี้เหมือนกันไอคนที่อยู่ที่ระยองนี่น่าสงสารมาก
ยังไงพี่
น้องเนี่ย เขาถูกไอ้กลุ่มนี้นะ ทำมาประมาณปี2ปีที่แล้วจนน้องเขาอยู่ไม่ได้อะน้องเนี่ย
ค่ะ
เหมือนแค่แซว เหมือนแซวผู้ชายที่แบบเหมือนเป็นคอมเมนต์แซวด้วยซ้ำซึ่งไม่รู้หรอกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้ฝั่งพวกนั้นน่ะมันชอบไปคอมเมนต์แซวเสร็จปุ๊บ
อืม
ไอ้พวกนี้เนี่ยตามหาตัวเล่นเขาเลยลั่นเลยเจอที่ไหนโดนที่นั่น
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ย
คือหลักๆตามราวี
ที่ ใช่ตามเลยครั้งแรกเนี่ยเหมือนกันเลยครับถูกบุกมาที่คอนโดเหมือนกัน
ค่ะ
น้องน้องนี่หนีเข้าไปหลบอยู่ในทางหนีไฟอ่ะ แล้วทุกคนเห็นคลิปเคยเห็นน่าจะเห็นคลิปกันในโซเชียลแต่ยังไม่เห็นตัวน้องใช่ไหมผมเจอตัวน้องแล้ว
ค่ะ เป็นไงคะพี่
น้องเนี่ยหนีเข้าไปหลบอยู่ในทางหนีไฟแล้วก็ถูกซัดแบบ โหแบบ 4-5 คนอ่ะ
โอ๊ย
แล้วน้องอยู่คนเดียวคือแบบ โอ้โหหัวโยกไม่รู้จะโยกยังไงอ่ะ หนักมาก นะรอบที่สอง
ค่ะ
บังเอิญไปปั๊มน้ำมัน แล้วดันไปเจอที่ปั๊มน้ำมันถูกลากเข้าห้องน้ำปั๊มเลยทีนี้ แล้วน้องอ่ะ
โอ้ตาย
ถูกอัด จนกองอยู่ในห้องน้ำอ่ะน้องบอกว่าต้องแบบ ต้องขังตัวเองไว้อยู่ในห้องน้ำอ่ะหลังจากโดนแล้วคือร้องไห้ ร้องไห้
โอ้
แล้วก็ออกมาล้างเลือด ที่ตอนมันไปก็ออกมาล้างเลือดที่อาบน้ำก็ร้องไห้เสียใจคือแบบ มันบังเอิญอ่ะ แล้วรอบที่สาม บังเอิญเจออีก
โอ้โฮหลายรอบด้วยโอ๊ยตาย
เออ
ค่ะ
คือที่มันบังเอิญเจออะคือในโลกของ รังสิตหรือย่านซอยรังสิตภิรมย์เนี่ยแถวนั้นเนี่ย
อา
โลกมันแคบ ถ้าผมก็เคยถามน้องๆที่อยู่ในมหาลัยชื่อดังเนี่ยเขาก็
ค่ะ
บอกว่า มันก็เห็นกันหมดอะพี่เพราะว่าสังคมมันก็อยู่กันแถวๆนั้นน่ะมันไม่ได้ไปไหนอะ
อืมๆ
ไอ้น้องคนเนี้ยดันไปเจอรอบที่สาม เหมือนกันเลยโดนอัดน่วมไม่พอรอบนี้หนักกว่าปกติจับน้องถอดเสื้อ แล้วถ่ายคลิป แล้วเอามาโพสต์ประจาน ดูความโหด ของไอ้กลุ่มนี้คือ
ทำไมพฤติกรรมเขาโหดร้ายขนาดนี้
ใช่ไอ้เคสเนี้ยไอ้อันเนี้ยคือ โอ้ยอันนี้คือโหดมากไม่ต่างกับสาดน้ำซุปอ่ะคุณทำกับคนคนหนึ่งใช่น้องเขาอาจจะเป็น LGBTQ น้องเขาอาจจะ ไม่ได้สู้คุณแต่คุณต้องทำกับคนคนหนึ่งขนาดที่เขาไม่สู้คุณขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ป่ะเมื่อวานน่ะผมคุยกับน้องแม้กระทั่งน้องจะมาแจ้งความ
ค่ะ
น้องยังไม่กล้าเลยอ่ะ น้องบอกหนูกลัวมากเลยพี่หนูกลัวว่าถ้าหนูมาแจ้งความเขาบอกว่าเขาแบบรู้จักคนใหญ่คนโต หนูมาแจ้งความแล้วหนูกลัวหนูจะโดนอีก ผมก็เลยสอนน้องไปว่าหนูลองคิดนะลูก วันเนี้ยทำไมมันทำหนูได้ถึง3 ครั้ง เพราะ เราตั้งคำถามเดิมๆหรือเปล่ามันเลยได้คำตอบเดิมๆเพราะหนูไม่สู้มันเลยได้ใจหรือเปล่ามันเลยทำหนูอยู่เรื่อยๆแล้วหนูรู้ได้ไงว่าวันเนี้ยหลังจากที่มันออกมา แล้วเจอหนูรอบที่4มันจะไม่ทำหนูล่ะ ถูกป่ะแต่ถ้าวันนี้หนูลองตั้งคำถามใหม่
อืม ค่ะ
กูสู้ นะลุกขึ้นมาสู้ นะ มันก็อาจจะหยุดไม่กล้ากับหนูอีกเลยก็ได้นะเพราะวันนี้มันรู้แล้วว่าหนูสู้ทำหนูเมื่อไหร่เจ็บตัวเมื่อนั้นทำหนูเมื่อไหร่มีเรื่องเมื่อนั้น
อืม
น้อง เดินทางจากระยองผมส่งรถไปรับจากระยองนี่เดินทางมานี่เลยนะครับยอม
ค่ะ
ที่จะทวงความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
อืม ที่เขาอ้างแบบรู้จักคนใหญ่คนโตจนทำให้เหยื่อไม่กล้าเนี่ยคือเขารู้จักจริงๆไหมเขามี power ขนาดนั้นไหมคะพี่
ผมว่ามันผู้ใหญ่อันนี้ผมไปเช็คข้อมูลทางข้างมานะ คือผู้ใหญ่สำหรับเขาอ่ะมันอาจจะแบบ มันอาจจะเด็กน้อยสำหรับผมอ่ะ คือผู้ใหญ่ในความคิดเขาคืออาจจะเป็นคนโต ผู้ใหญ่ในมุมเขาอาจจะรู้จัก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเป็นคนโตแล้วก็อาจจะรู้จักคนนั้นคนนี้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
นะแต่ผมอ่ะ พอทราบมาบ้างผู้ใหญ่ที่เขาเรียกเนี่ยไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้อะไรหรอกครับนะไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่อาจ จะอยู่ในวงที่อาจจะรู้จักคนนั้นคนนี้แต่ผู้ใหญ่สำหรับผมบอกเลยนะผู้ใหญ่สำหรับเขาอะเด็กสำหรับผมนะครับ
อืม แล้วประเด็นที่ทำให้กลุ่มเนี้ยเนี่ยเขาไปตามราวีทำร้ายรุ่นน้องหลักๆมันคือเป็นเรื่องชู้สาวเหรอคะที่ไปชอบคนที่ชอบคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันไม่ใช่นะผมว่ามันเป็นที่สันดานของเขาที่ อยากจะโชว์พลังแล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ อยากแสดงศักยภาพเขาเรียกว่าอะไรอยากแสดงอยากเอามันกลางอะอยากจะโชว์ความกลางใช้คำนี้ดีกว่าง่ายเข้าใจง่ายสุด
ค่ะ
อยากโชว์ความกลางเพราะว่าผมเจอบางเคสนะ
ค่ะ
ชูสองนิ้วให้นี่ยังจะโดนเลยนะ ชูสองนิ้วเนี่ย
แค่ชู2 นิ้วเองเหรอ
ใช่ผมเฮ้ย
เขาทักทายเฉยๆหรือเปล่า
มึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไปทำร้ายเขา เออ
เขา มันทักหาเขาเลยเฮ้ยเจอหน้าชูสองนิ้วแล้วยิ้มให้อ่ะ
โอ้โฮ
ทำทำไมมันไม่น่ารัก
โอ้โฮ <chuckles> เดี๋ยวนี้เรา
คือแบบ
ยิ้มให้ใครต้องระวังแล้วนะ
คนมันจะโดนน่ะอะไรมันก็ขวางหูขวางตา คนมันจะโดนน่ะมันผิดไปหมดนะ
เออ อืม
โอ้โห คือแบบ
แล้วค่ะ
พี่อ่ะ พี่ยังคิดเลยว่ามัน ไม่น่าจะเกี่ยวกับว่ามันต้องเป็นเรื่องผู้ชายหรือเรื่องอะไรนะพี่เกี่ยวแค่ว่าแบบมันคือมันถ้ามันไม่ชอบหน้าใครหรือมันอยากจะให้ใครมาอยู่ใต้อานัตมันเนี่ย
อืม
มันก็จะทำอย่างเงี้ยใช้วิธีการที่ทำให้เขาหวาดกลัวจนเขาต้องยอมมาอยู่ด้วย วันนี้เราเห็นไหมไอ้กลุ่มเนี้ยเกิดอะไรขึ้นมันเกิดการหักหลัง
ค่ะ
กันที่แบบ
อืม
ทุกอนูที่บอกเลยมันเกิดการหัก
ทุกคนโดดหนีหมดเลย
โอ้โหเขาเรียกว่าเหมือนอะไรอ่ะเหมือนสุนัขตุยอ่ะเห็บกระโดดหนีอ่ะอันเนี้ยโหเราเห็นภาพนั้นชัดมากเพราะอะไร
ค่ะ อืม
วันเนี้ยทุกคนหักหลังหมด ทุกคนนะเอาง่ายๆแม้กระทั่งคนที่ถูกจับไปด้วยกันเนี่ยที่อยู่ในห้องขังวันแรกด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ส่งข้อมูลมาให้พี่หักหลัง ตั้งแต่วันแรกๆเลย
อืม
หักหลังนะแต่สุดท้ายไปอยู่เจออยู่ด้วยกันถูกจับพร้อมกัน แต่ส่งข้อมูลให้พี่ตลอด
ค่ะ
เนี่ยพี่ถามว่าแบบมันเนี่ยการที่ตัวเองทำให้คนอื่นหวาดกลัวแล้วคนอื่นยอมมาเป็นพวกเราเนี่ย เขามาด้วยความจริงใจหรือเปล่าหรือเขามาด้วยความหวาดกลัวแล้วการที่สร้างขยายอิทธิพลตัวเองด้วยคำว่าหวาดกลัวเนี่ย มันคือระเบิดเวลา สุดท้าย นะ มันก็จะ หมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเคสนี้นะอันนี้พี่ก็สอนมันนะพี่ก็สอนพี่เหมือนกันตอนที่ได้คุยกันนะครับ
ค่ะเขามีท่าทียังไงบ้างสลดบ้างไหมหลังจาก
เอาถ้าพูดตามความเป็นจริงตอนแรกไม่รู้สึกสลด
โดนตำรวจจับแล้วเนี่ย
พีมตอนแรกไม่รู้สึกสลดไม่เห็นถึงความสลดนะครับ
อืม
นะแล้วก็ พอผมเริ่มแบบเอาจริงอ่ะจนผมถามว่าอ้าวเข็ดยังเอาต่อไหม คำเนี้ยมันเริ่มรู้ทิศทางนะครับก็เลยอ่อนร้องห่มร้องไห้
ค่ะ
นะแต่ร้องไห้ก็คือ
อืม
ในหลายปัจจัยผมมองด้วยหลายปัจจัยอาจจะร้องไห้ที่เสียใจตรงที่ว่า ถูกเพื่อนหักหลัง นะเพราะขนาดตัวพีมเองเนี่ยที่บอกว่าทุกคนไม่กล้าเลยเนี่ย พีมถึงขนาดโดนเพื่อนที่ไม่เคยกล้ากับพีมไล่ให้พีมลงมาเจอคนเป็นพัน
อืม
เพราะว่าเพื่อนกลัวเดือดร้อน
ค่ะ
เนี่ยเขาก็ร้องไห้ร้องห่ม
คนเราพอมันจวนตัวเนาะ
ใช่กับอีกประเด็นหนึ่งคือร้องไห้ที่ขอให้ผมว่า
อืม
ถามผมว่าไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมที่วันนี้หนูสำนึกผิดแล้วหนูจะขอโทษ นะแล้วก็อยากให้พี่กันนะช่วยคิดคำขอโทษให้หน่อยได้ไหมว่าหนูควรพูดยังไง อันนี้เนี่ยผมก็มองว่า ถ้าเขาจะขอโทษมันควรออกมาจากใจเขาเองมันไม่ใช่ควรออกมาจากการที่ผมเรียบเรียงไปให้เขาถูกป่ะ
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่พี่ต้องไปเรียบเรียงให้เขาแล้วเขาต้องมาพูดตามที่พี่พูดมันดูแปลกๆนะ
ค่ะ ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือขอความเห็นใจว่า จะขอเยียวยาผู้เสียหายอยากจะขอคุยอยากขอโทษสังคมแล้วก็ขอให้จบลงวันนี้ได้ไหม อันเนี้ย เป็นไปไม่ได้
<chuckles>
มันเป็นไปไม่ได้คือการร้องไห้พี่ก็ไม่รู้นะว่าการร้องไห้แบบนี้มันเป็นเพราะ
ค่ะ เขาดูสำนึกผิดจริงๆไหมพี่
อยากให้พี่เห็นใจหรือเปล่า ดูสำนึกไหมเหรอสำหรับพี่ มันเริ่มต้นแปลกๆอะสำหรับพี่พี่รู้สึกว่ายังนะส่วนตัวพี่นะ
ค่ะอืม
พี่ยังรู้สึกว่ายัง พี่รู้สึกว่าเขากลัวมากกว่า
ค่ะ
นะถามว่าพี่ยิ่งพี่มาเห็นแชทเนี่ย เมื่อวานมันมีคนหนึ่งนะเขาแปรพักมาอยู่ฝั่งพี่
ค่ะ
นะพอเขาแปรพักมาอยู่ฝั่งพี่เนี่ยพี่ได้ดูแชทบางคนพูดว่า เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งความเท็จอะไรประมาณเนี้ยแจ้งความกลับ แล้วสำนึกตรงไหนอ่ะ
แจ้งความพี่อะเหรอ
ไม่ใช่แจ้งความไอ้ผู้เสียหาย
อ๋อ
ที่ถามว่าเรื่องนี้มันสำนึกตรงไหนอ่ะหลังเกิดเรื่องยังแบบนี้อยู่เลยอ่ะ
เออๆ
ถูกไหมแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีมันสำนึกเพราะอะไรเพราะคนเป็นพันไปหาเหรอ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ดีๆพี่ไปหาเหรอ
อืม
หรือว่าพี่เอาจนแบบจมเขี้ยวแล้วถึงจะสำนึกพี่ถามว่าอย่างนี้สำนึกหรือยอมจำนน
อืม
ถูกปะ
แชตนี่ล่าสุดเลยไหมแบบเขาส่งกันนานยัง
แชทนี่หลังเกิดเรื่องเอง
อ้าวเหรอเออ
อืม
อืมค่ะแล้วอย่างงี้พี่กันจะเดินหน้าช่วยเหลือเรื่องคดีเต็มที่เลยไหมเอาเรื่องถึงที่สุดเลยไหมคะ
นะ เต็มที่คือพี่เนี่ยถึงจะคุยกับทาง พีมแต่ไม่ใช่ว่าพี่ไปช่วยนะคือพีมเรียกร้อง request ให้พี่ไปคุยนะ คือทุกอันเนี่ยอยากคุยกับพี่เป็นการส่วนตัว ซึ่งพี่ก็ถามพีมว่าการที่พี่มาคุยเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่จะเปลี่ยนให้ดำเป็นขาวนะไม่ใช่พี่ไม่ได้มาช่วย
ค่ะ
พี่มาตามที่เราอยากจะคุยกับพี่ นะ พี่ก็เลยเข้าไปนั่งคุยส่วนคนอื่นๆก็เหมือนกัน นะครับหลังจากนี้ ไม่มีการถอยหลังมีแต่เดินหน้านะครับแล้วก็ดำเนินการเต็มที่ไม่มีทางที่พี่จะไปถอนให้เขาแล้ว คนที่ ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาก็ต้องถึงเป้าหมายคือต้องได้รับความยุติธรรมแต่ละคน อดทนมาปี2ปีนะไม่กล้าที่จะแจ้งกลัว เพราะฉะนั้นวันนี้เขาต้องได้ความยุติธรรม ไปสุดหมดวันนี้เนี่ยนอกจาก part ของ การแจ้งความก็ยังมีไปกระทรวงอว.อุดมศึกษาด้วย นะครับก็ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็จะรอให้ความช่วยเหลือด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะพี่ไปสุดนะครับนะก็ไป ช่วยทุก part นะครับแล้วก็ใครที่กำลังกลัว
อืม
ที่ถูกกระทำแล้วไม่กล้าที่จะออกมาวันนี้ท่านออกมานะครับมันคือเวลาทองของท่าน ท่านเห็นไหมทุกๆคนที่ออกมาวันนี้ สิ่งที่เขากลับได้กลับไปคืออะไร โหกูไม่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆแล้วเว้ยกูได้ลุกขึ้นมาสู้มันแล้วเว้ยบางคนบอกโหหนูเกลียดมันมากหนูอดทนมานานแล้ววันนี้ หนูได้ปลดล็อกอ่ะทุกคนออกมานะ
ค่ะ อืม กลุ่มพีมนี่เขามีพฤติกรรมทำร้ายคนอื่นนานหรือยังคะพี่
โอ้ยที่คนเล่าเขาบอกว่านานแล้วที่คนเขาเล่าอ่ะโดนมา
มาก มากกว่า2ปีไหมหรือระยะเวลาประมาณนี้
ที่ผู้เสียหายออกมาหนักๆอยู่ช่วงเวลานี้ นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะเขาก็เล่าประวัติโปรไฟล์ตอนเรียนให้ฟังอะนะว่าแบบเป็นยังไงอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม ค่ะ
สำหรับพี่ก็ ยังไม่มีผู้เสียหายลึกไปกว่านั้นก็ประมาณเนี่ย 2-3 ปีอยู่แกปนี้นะครับ
อืมแล้วกลุ่มเพื่อนๆของเขาล่ะคะเรื่องลามไปถึงพิมพ์เจลที่เป็นดาราแล้วด้วย คนนี้นี่ยังไงอืม
อันนี้เนี่ย เหมือนทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเอารองเท้าเนี่ยไปฟาดหน้าเขาแล้วก็ยืนล้อมเขา นะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยตำรวจก็ออกหมายจับแล้วก็ไปจับมาเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
คืออาจจะเรื่องมันอาจจะเคยเกิดผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่เวรกรรม มันจะนานขนาดไหนมันก็ตามติดเรามานะพี่ว่านะมันก็ เนี่ยดูดิไม่รอดนะครับ นะตำรวจก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งเลยนะครับถึงไปขออนุมัติหมายจับแล้วก็สามารถที่จะไปจับตัวได้แต่เมื่อวานเนี่ยเหมือนกันครับพอพี่เจอ
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่ง ไม่ได้เห็นถึงความสลด จริงๆไม่เห็น
ทั้งแก๊งเลยเหรอคะพี่
พี่ไม่เห็นความสลดเลยนะเว้ยจริงๆพี่ไม่เห็นความสลดจากใครเลยอ่ะ
อา
จริง
อืม
พี่เห็นอาจจะมีโอชิกลัวๆแต่ในคลิปนี่คือแบบฮึกเหิมมาก นะ
ค่ะ
แต่คนอื่นๆที่ตามมาเป็นขบวนเนี่ย ไม่มีความสลดไม่ได้รู้สึกแบบก็เดินแบบ มั่นๆอ่ะเฟียสเข้าสภ.นะครับ
คือนี่เรื่องมันใหญ่มากหรือว่าเขามั่นใจในแบบผู้มีอิทธิพลแบ็กเขาที่เขาบอกว่ารู้จักคนใหญ่คนโตจริงๆทำไมเขาถึงแบบไม่สลด
เห็นมีการพูดอันนี้พี่พูดตรงนี้เลยนะ
อืม
อันนี้มีข้อมูลของผู้เสียหายคนหนึ่ง
ค่ะ
มีการพูดถึงอัยการ มีการพูดถึงอัยการเหมือนญาติพี่น้องพ่อแม่เป็นอัยการอะไรแบบนี้แหละ นะครับ
อ๋อ
ซึ่งผมก็เนี่ยวันนี้นะผมจะบอกให้นะ คนที่จะเข้ามาช่วยหรือว่าคนที่ จะเข้ามายุ่งเหยิงเรื่องนี้ท่านต้องคิดให้ดีผมไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่อาจจะเป็นคำกล่าวอ้างเฉยๆก็ได้นะอาจจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางอัยการเขาแต่อาจจะเป็นคำกล่าวอ้างแต่ผมต้องฝากว่าใครที่เข้ามาช่วยท่านเห็นเปล่า
ค่ะ
ครอบครัวเนี่ย ได้รับผลกระทบไปด้วยนะเขาเปิดวงเปิดวาร์ปกันยุ่งเหยิงนะอาจจะไม่ได้รับผลกระทบในหน้าที่การงานของท่านถ้าท่านเข้ามายุ่งนะผมเตือนตรงนี้ นะแล้วก็ วันนี้สิ่งหนึ่งที่แม่พีมก็พูดถูก ให้ลูก ได้รับบทเรียนบ้าง แม่ไม่ประกันนะ
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยพี่มองว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าพ่อแม่จะไม่รังแกฉันนะควรที่จะเป็นแบบนี้
อืม
นะ
ค่ะขอถามอีกคนหนึ่งแพรเห็นไปออกรายการค่อนข้างเยอะ บอกว่าเออช่วยห้ามอะไรอย่างเงี้ยยังไงคะ
ครับ ครับ คือในฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยเขาก็แจ้งว่า ห้ามจริงวันนั้นก็ห้ามจริงนะครับก็บอกว่าก็พี่ยาหยุดอะไรประมาณนี้มีการห้ามจริง นะครับแพรเนี่ยสำหรับผมนะคือคนอาจจะแบบหมันนะ <laughs> เพราะว่า
ค่ะ
บุคลิกยังดูไม่ค่อยสลดเท่าไหร่นะครับนะแต่ถามว่า ในมุมผมแพรมีประโยชน์กับฝั่งผู้เสียหายไหมถือว่ามีนะครับมีค่อนข้างเยอะเพราะว่า ให้ข้อมูลเนี่ยมาฝั่งของผู้เสียหายนะไม่ได้มีการให้ข้อมูลช่วยเหลือใดๆเลย แล้วก็เปิดข้อมูลเนี่ยหลายอย่างให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับยังเอาง่ายๆยังสำหรับผมนะยังดู โอเคกว่าอีกคนหนึ่งที่แปลฝั่งมาทางฝั่งผมอะนะพอมาฝั่งผมเสร็จแล้วปุ๊บพอจะให้กล้าพูดความจริงเนี่ยก็ไม่กับทุกคนเนี่ยไม่กล้าแต่กล้าที่จะพูดกับผม นะ
ค่ะ
มันตลกตรงไหนรู้ไหมเป็นคนเอาบุหรี่ไฟฟ้าไปทิ้งอ่ะคนนั้นอ่ะ
ค่ะ อ้าวเหรอ
เป็นคนช่วยเก็บบุหรี่ไฟฟ้าไปทิ้งอ่ะผมรู้เลยผมรู้หมดอ่ะนะครับ
<chuckles>
แล้วมอบกับผมแล้วด้วยรับกับผมแล้วด้วยนะครับ
เออค่ะ
คือ อีกคนหนึ่งที่ขึ้นไปที่ห้องอันนั้นก็ยังหนักกว่าก็ยังก้ำกึ่งกึ่ง นะแต่ถามว่าแพรยัง
บุหรี่ไฟฟ้านี่ที่บอกว่าหายใช่ไหม
ที่หายไปขโมยไปขาย
แล้วก็จริงๆเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้ง ที่บอกที่แบบมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ขายนะเอาไปทิ้ง นะเหลือมา 30กว่าแต่พีมาโกหกบอกว่าหมดแล้วพี่ของมันหมดแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ผมต่อจิ๊กซอว์ได้หมดแล้วครับเรียบร้อยหมดแก๊งหมดตี้และที่เหลืออยู่เนี่ยรอเลยเพราะว่ามีผู้เสียหายโผล่มาอีกนะครับใครยังไม่โดนเตรียมโดน
อืม
นะ
ทั้งแก๊งเลยใช่ไหมจะไม่รอดเลยสักคน
แล้วก็ไม่มีกา รช่วยครับพี่ไม่มีการช่วยใครทำอะไรไว้รับอย่างนั้น
ค่ะ อืม โอเคแล้วจะมีอะไรอีกไหมเห็นตะกี้พี่กันจะพูด
อ๋อก็เดี๋ยวพี่พาน้องไปแจ้งความนะน้องที่เดินทางมาจากระยองแล้วก็ที่กาฬสินธุ์เนี่ย นะเดี๋ยวจะพาไปแจ้งความสองคนนี้
กาฬสินธุ์นี่เคสไหนนะพี่
กาฬสินธุ์ก็ถูกซ้อมเหมือนกันครับถูกซ้อมเหมือนกันถูกกระทำเหมือนกัน
ก็คือเป็นเน้นเรื่องการซ้อมมีพฤติกรรมอะไรอื่นๆร้ายแรงไหม ราดน้ำซุปหรืออะไรหรือว่าแบบแค่ทำร้ายร่างกาย
อืม เอาไม่ ก็เป็นซ้อมมันก็ซ้อมมาแหละปกติที่คนอื่นๆโดนนะแต่อันนี้คือ
อืม ค่ะ
ที่หนักๆที่พี่บอกเลยคือที่โดน3 ครั้งแล้วก็จับถอดเสื้อถ่ายคลิปเอาไปลงประจานนั่นแหละอันนั้นน่ะหนัก
ค่ะ
นะ
ค่ะโอเคช่วงสุดท้ายของรายการค่ะพี่อยากฝากอะไรถึงวัยรุ่นรังสิตหรือกลุ่มวัยรุ่นอื่นๆว่าอย่าร้ายให้มันมากนัก
<laughs> ดูจากรังสิตมันต้องใช้คำว่ารังสิตมันเคยร้ายสมัยก่อนน่ะมันมีทั้งโอริโอมีทั้งไอ้ซุปทะลุถุงนะ
อา ค่ะ <chuckles>
วันเนี้ยดูตัวอย่างผมนี่กลับมาจากประเทศต่างประเทศได้ประมาณ5 วันนะเนี่ยดูดิหายไปแล้วนะทั้งสองแก๊งอ่ะ นะ
<chuckles>
หายนี่คือไม่ได้หายแบบจบนะหายแบบติดคุก
ค่ะ
นะครับหลายคนเนี่ยก็คดีพลุงพลังแน่นไปหมด นะก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะน้องๆเวลาที่เรามีเรื่อง ทุกคนเนี่ยร่วมอกร่วมใจร่วมแรงร่วมใจ ลงมือกับเราแต่เวลาติดคุกจำไว้นะครับ จะเกี่ยงกันติดใช้คำพูดนี้ผมพูดอย่างนี้ทุกเคสเลยแล้วมันก็เรื่องจริงทุกคนนะล้วนแต่ต้องเอาตัวเองรอดเวลาที่ใกล้จะติดคุก ไม่มีใครเขาจะมาป้องให้เราหรอก นะเพราะฉะนั้น ทำอะไรคิดถึงพ่อถึงแม่เยอะๆเพราะคนที่จะได้รับผลกระทบจริงๆคือพ่อกับแม่วันใดเข้าไปในคุก เพื่อนๆไม่ไปเยี่ยมนะครับ มีแต่พ่อกับแม่ที่ไปเยี่ยมจำไว้นะจ๊ะอย่าซ่านะจ๊ะ
ค่ะ <chuckles> อาพี่กันเตือนแล้วนะคะจำไว้นะคะกลุ่มร้ายๆนะคะวัยรุ่นมันร้ายนะคะ
<laughs> จ้า
<chuckles> วันนี้ต้องขอบคุณพี่กันมากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการเราขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าบ๊ายบายจ้า
ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ